ครับผมสวัสดีครับปอเจริญทรัพย์รถขุดเมืองยโสครับผมรายงานตัวตอนเช้าครับผม เพื่อนี้ก็ มาพอครับเสียผลครับลงเล่นน้ำตาเศร้าครับเมื่อนี้ เพื่อนเพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนแห้งว่า เจ้ามักผู้ศูนย์สามลงเล่นน้ำตาเศร้า เตือนขึ้นมากครับ ตัดจระบอกจระบีเตรียมตัวเหตุการณ์เหตุงานลงเล่นน้ำหาปลา หากับเขาวกินง่าย ครับเสียผลก็มักเล่นนั่นสิครับเล่นตาท่าอย่างง่ายทั้งที่ละ เออนี่ก็ ลงไปตกแต่งทางในอีกมุมหนึ่งของสา ลุ้นกันเบิ้งว่าเมื่อนี้สิได้ปลาไหลยักโตบ่ ได้กับเขาวง่ายบ่ นี่ว่าว่าน ตอนแรกผมกะได้มา ขุดร่องน้ำอยู่ข้างนี่นะครับ เสียฝนเพิ่นกะได้ไปพักผ่อนผมก็เลยได้มาลงขุดนี่ละ เป็นร่องระบายน้ำออกมาจากหน้าจากหยังเขาเจ้า พี่ให้น้องเขาได้ปล่อยน้ำมา ตกแต่งขอบสากะ อยู่ประมาณนี้ครับบ่ได้ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยสบายปานใดครับ อากาศร้อนๆ เอาเอา ตอนดึกๆมากก็มีเย็นเนี่ย ช่วงกลางเว้นช่วงอะไรก็ร้อนเอาอบเอาครับ ดูแลรักษาตัวน้ำ เอฟ ซี เฮา อากาศเป็นแนวนี้ โรคภัยหลายๆอย่างมา เออครั้งนี้ก็ ได้ยกขึ้นมาประมาณนึงนะครับ ช่วงนี้ผม ขึ้นมานี่ผมก็ว่าสิเอา ต้นไม้หรือว่าความคิดคิดว่านะครับ ว่าสิเอาลิ้นจี่หรือว่า อะไรมาลง ลิ้นจี่แน่ลำไยแน่ มะยมชิดแน่นี่เดี๋ยวนี้ผมก็ได้สั่ง เพิ่นมาแล้ว มาติดตามกันเบิ่งว่ามันสิได้ เห็นดอกออกผลบ่ หรือมันสิได้กินบ่ เป็นจังได พี่น้องเฮากับ คอยเบิ่งผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวมุมนี้ก็สิให้เสี่ยฝนเพิ่นมาดึง slope ใหม่ มันบ่ค่อยสวยปานใด เพราะว่าเพิ่นว่าดินมันแหลวมันดึง slope บ่ได้เพิ่นว่า เดี๋ยวผมก็ได้สั่งพันกาใหม่มาแล้วครับ แต่ว่าเฮ็ดแล้วผมก็ว่าเสียมาลงเลย อาศัยเอาน้ำนี่ละหด นี่ก็ว่าเบิ่ง เจ็ดเคศูนย์สามเฮามากเจ้ามากคู่เฮา จัดงานก่อน เอฟซีหลายๆท่านหรือเพิ่นมาเบิ่งหลายๆคนเพิ่นว่ามันสิเฮ็ดได้บ่รถคันน้อยๆนึงว่า มันสิตบสิแต่งได้บ่มันสิจก ขี่สาฟุยสาได้บ่เพิ่นว่าซั่นรถคันในรถคันน้อยเพิ่นว่าซั่น บ่รถใหญ่คือเขาว่าซั่น น้อยมันเขาก็เฮ็ดไปตามน้อยครับ น้อยเขาก็คอยเฮ็ดไป ตามรถเฮาหน่อยเอาบ่ต้องไปไปดิ้นไปร่นไปนั่นนำเพิ่น รถเพิ่นใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็ได้หลายกว่ามื้อนึง เพิ่นก็ย่างเพิ่นก็ย่างออกหน้าเฮาก่อน เก้าสองสามเก้าพุ่นน่ะไปบ่มันว่าเก้าหนึ่งดอกเก้าหนึ่งมันสิน้อยโพด ย่างน้ำคอยย่างน้ำกรดมันไปจังซี่ล่ะครับ พอรถเฮาก็น้อยเนาะ มันก็ว่ากันบ่ได้ เอาก็คอยเฮ็ดไปของเฮา ถ้าคิดสิไปจ้างเพิ่นเพิ่นก็สิเอาหลายตังค์ นี่ถ้าผมก็เคยถามมันนะครับ ตั้งแต่ตอนท่านผมบ่ทันได้มี ตอนผมผมท่านได้เคยผมบ่ทันได้ว่าสิ เอาหนองหนองนี่เอาเอาหน้าพื้นนี่ผมบ่ทันได้เคยว่า ผมก็เคยถามเขาว่า เนื้อที่หนองประมาณนี้ สิราคาจักบาท เพิ่นก็มาตีให้ผมถ้าลอกถ้าหยังถ้าตีคู่อ้อมสาพร้อม เพิ่นสิเอาอยู่สองหมื่นว่ะเพิ่นว่า ขึ้นคู่ดินอ้อมสาเบิดเพิ่นว่าท่าน เพิ่นจะอยู่สองสองหมื่นกว่าๆเพิ่นว่า ตอนนี้ นี่ก็คือไปจ้างเพิ่นนะครับค่าจ้างค่าหยังเพิ่นตบแต่งให้เพิ่นตบแต่งให้มันให้เพิ่นก็ คิดค่าของเพิ่นเนาะก็ค่าน้ำมูกน้ำมันก็ธรรมดาก็เห็นใจกัน แต่นี่มันรถผมเองผมก็อยู่ประมาณ ใส่งบประมาณไปอยู่วางหมื่นกว่าบาท ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าคนงานค่านั่นค่านี่ ค่ายาค่ากิน นี่นะครับก็สิประมาณอยู่นี่ประมาณนี้ละ อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำในสักก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ ครับผมสวัสดีครับ